ท่านแม่ ช่วยลูกด้วย
ตามหานักเจ้าราชาวีรชน
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางที่เจ้าเศษเหล็กนั่นจะรอด
เจ้าน่ะไปจัดการเมกะทรอนซะเถอะ ส่วนตรงนี้ข้าจะเป็นคนจัดการเอง เพราะนี่คืองานของข้า เจ้าน่าจะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่างมึงไม่ต้องฆ่าเดียววุ้นหรอก ไอ้พวกริ้วล้อต่อไปก็เป็นตาของพวกแกแล้ว
นี่เป็นฝีมือนายคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่ข้าคนเดียวหรอก ต้องขอบคุณเขาคนนั้นที่มาช่วยข้าจัดการ เอ้า หายไปไหนซะแล้วอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินครับ ท่านมูราสกิ โอเค แล้วอาร์เตอร์อยู่ด้วยหรือเปล่า ท่านเซเบอร์อาร์เตอร์ไม่ได้อยู่ด้วยครับ เพราะกำลังไปตามล่าอีกคนอยู่ครับ งั้นเหรอ แต่ก็เอาเถอะบอกพิกัดมาเขาจะไปรับเจ้ากลับ ครับ
ขอบคุณที่พวกเจ้าสู้เพื่อเจตจำนงของออปติมัส
แล้วเจ้าจะทำยังไงต่อไปล่ะ
ข้าเองก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน แต่เจ้าควรจะรู้ไว้นะ
จะสบถอะไรอีกล่ะ
ชีวิตหนึ่งมีเกิดย่อมมีดับ เมื่อตายลงก็ไม่อาจฝืน
หมายความว่าไง
เมื่อเราเกิดมา มีอะไรที่อยากทำก็รีบทำซะ ก่อนจะไม่มีโอกาสได้ทำ
ข้าเข้าใจแล้ว
ออโต้บอท ข้าขอจากลาพวกเจ้าแต่เพียงเท่านี้
เช่นกัน
อุตส่าห์จะขอบคุณเขาซะหน่อย แต่เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน